เพิ่นฝากมาให้น่ะว่าคนก็บ่เห็นหรอกเขาน่ะเครื่องมาย่างดี
เปรี้ยวโทรศัพท์
เอาใส่ไว้ในห้องใต้ดินผมนี่เลย
เริ่มแล้ว
อันนี้อยู่หน่วยนึงมันเสาบ่ได้พา ซุกพอดีเลย
เริ่มอ่ะแม่ทินมา
ตัวไหน สุกแล้วลูกบ่กล้าพาเบิ่งบอกว่าแซะเบิ่งแล้วก็บ่แซะเบิ่ง
ตอนนี้เราอยู่ที่ครัวที่นาลุงพลภารกิจตอนบ่ายวันนี้เราจะมาช่วยกัน
พี่เอ็มอย่าลืมขายด้วยนะ
ลุงจิมสั่งว่ายังไงลุงจิมเป็นคนสั่ง
นั่นแหละขายนะเห็นบ่
น้ำไปเติมที่ตู้แช่
เออ
ก็คือถังตรงนู้นโอเคนึกออกแล้ว
ลุงจิมบอกว่าเอามาใส่เลย
จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะให้
เพราะว่า
อยากให้ FC เนาะที่ช่วย
เอาน้ำไปนี่ก็ได้
FC ที่
ไปแล้วบอก
ช่วยสนับสนุน น้ำดื่มมา
เอาน้ำไปไว้นี่นะถังเนี้ย
อยากให้ใช้ไซส์นี้เพราะว่าอะไร เนี่ยเพราะว่าอะไร
แล้ว
ให้นี้ให้ดู
หลังอยู่นะ
ขวดใหญ่กินไม่หมด
ป้าจ้ะ
เสียดายต้องเหลือทิ้ง แต่ไซส์เนี้ยจะกินได้อิ่มหนึ่งพอดีนี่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 เห็นไหมฮะ อันนี้ฝากถึง FC นะกรณี FC ที่แวะมาที่ร้านของเราแล้วซื้อน้ำมาให้เนาะนะครับ
ไอ้ดำแล้วดำแล้ว
ส่วน เพื่อนเพื่อนยูทูบที่จะร่วมสนับสนุนน้ำดื่มก็อย่าลืมนะ ใครมาซื้อไซส์นี้พอ เนาะกินแล้วหมดพอดี อันนี้กินแล้วเหลือเสียดาย
ที่ปากแกไปเลย ปากแกไปเลย
มาเข้าอีกอยู่บ่เลย
เข้านั่นแหละอยู่เลย
มาอยู่บ่
ฮะไม่ทิ้น
มาไหวเนาะถ้ามันหมดก็นึ่งเนาะ
เออข้าวเราเยอะแยะ เอาน้ำ
ตักข้าวมาใส่ในลูก
เอาน้ำไปเข้าถังก่อนเนาะ
ที่เหลือก็ต้องใส่
กุญแจรถจะเอาไว้ในนั้นเลย หรือว่าป้าจะเอา กุญแจบ้านนั่นดิ
ลงวันนี้นี่ก็ได้
ให้ป้าให้บ้านไว้นั่นแหละดีแล้ว
ฮะ
กลับแล้วก็กลับพร้อมเขานี่แหละ
ไม่รู้ไม่กลับที่เราพัก
กลับ ก็ไปเอาที่เราไปบ้านก่อน แล้วถ้าเข้าไม่ได้แหละจะวางไว้แถวๆนั้นเดิน จะไม่ล็อกนะ
กินหอมไม่เห็นไร
มานาเด้อ บอก ทิน เอามานาเด้อ เพราะว่าจะเอาใจบ่ได้
วางไว้แถวตู้ซักผ้า
บุญถิน
จ้ะ
แม่เช้าพี่โทรหาพี่จะถามบุญถินกลับบ้านกับพี่ไหมจะถามทุกคนว่าจะกลับบ้านกับพี่ไหมที่พี่โทรมาเมื่อเช้า
กลับบ้าน
รถอยู่บนนี่
กลับบ้านตรงไหน
จะชวนไปบ้านนี่ว่าจะไปกับพี่ไหมที่เปิดน้ำเสร็จเต็มหมดแล้วอาบน้ำมาไป
ไม่ได้
กี่มล
เจ๊ถิน
จ้า
ไปที่ลานโปไป
350มล
ไปที่ลานปู่
ไปจ้างเจ้า
จ้างไหนข่อยสิเมื่อแล้ว
เมื่อใส่
เมื่อบ้านกกตูม
ใช้เวลาไหวบ่เกิน3 นาที
ตูมกันนะกลับบ้าน
จ้าจ้าสิไปบ้านก่อนไปทำธุระสองมื้อ
แล้วไปเอาของมานี่
หนูพี่น้องเอ็มยินไปใส่แล้ว
น้องเอาไปบ้าน
อยู่นี่อยู่รถ
แล้วไปเอาของที่
แม่บุญทินจะหนีเรากลับแล้ว
ไม่ได้หนี
ลาแล้วลาแล้วจำปาดง
จะไปทำอะไรนะแม่ถินบอกว่าจะไปใส่น้ำอะไรนะ ไปรดผักเหรอ
เราเพิ่งมาได้มาวันเดียวแม่ทินกลับบ้านเสียแล้วอ๋อ ยังไม่ลาใช่ไหม แล้วใครจะเป็นคนนึ่งข้าวให้เรากิน
ฮัลโหล1 2 3 4 ตัวอยู่กับพี่
คน อ๋อ แม่ทิน
ไปเลยไปดำนาเลย
หนูคลิปนึงหนู
ฮะ
18 18ก็เท่ากับ
กับพี่ดีวันมากับปู่เนาะ
14 วันต่ออาทิตย์
อย่าเหนียวนะ
ก็เท่ากับว่า2 อาทิตย์เต็ม
จะกลับไปเอาตังค์ให้ลูกชายก่อนเขาจะไปโรงเรียนแล้ว
แล้วก็เดี๋ยวก่อนถ้าไปวันกลับวันไหนกี่วันมาไป
ใส่น้ำผักด้วย
จ้าใส่น้ำนาด้วยไปดูนาด้วยนา จะลบหมดแล้วกลับไปใส่น้ำนาก่อน
ได้ไหม
กลับแล้วครับ
ไปกี่วันไม่รู้
แล้วไปรถใครครับผม ไปรถน้องวิว
โอวิวไม่ได้เอารถมาเหรอ
ทำไม
เดินทาง
ทำไมต้องถาม
ห้าคนก็เหลือสี่คนโอ้2 วัน 3 วันไปนานนะ โอ้โทรมา นั่นนะ
อ๋อแอดมินก็กลับเหรอ แอดมินกำลังรับกกอกก็กลับไปดูไปดูไปดู
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปลงก่อน น้ำเย็นที่ไหนเดี๋ยวเรา
ไม่มีเลยหมดเกลี้ยง
ใช่ไหมเอาเสือใส่น้ำหมดเกลี้ยงเลย
ตู้เย็นมีแต่น้ำใหม่หมดเลย
กินส้มตำ น้องถิ่นก็กลับบ้านก็เหลือเราสี่นะคะ มีห้าก็เหลือสี่ อุ้ยน้องนุ๊กขอบคุณมากเลยลูก
พอแล้วเต็ม
แม่จะเอาไปทิ้ง เนี่ยแม่จะ
เต็มแล้ว
กินเลย อร่อยมากขอบคุณมากเลยลูก ไปดูก่อนร้านตรงไหน อร่อย กินนะแม่กินหวานหวาน กินส้มตำ หอบอ้วนจะตาย แม่นะ แม่ยอดไปดูน้อยไม่ใช่เหมือนยอดแม่มันต้องยอดใหญ่
ออกรากแล้วไปเสียบไปปลูกเดินไปเสียบ
แม่ FC เขาจะให้ไหว้ปู่มา ไม่เป็นไรแม่ก็ถอดรองเท้าถอดถุงเท้าออกมา แม่ก็ไม่พร้อมอีก
จะเข้าไปเลย
กินนาทีครึ่ง
ขนาดนี้ก็ให้ไปเรียก อะไรก็ได้ดีใจค่ะ
ยังแม่
มาปอดจะหอไปไหว้มา
ไปเลยจะหอมไป
มาก็มา
ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอกโอ้โห
อีกไม่นาน เข้ามาแล้ว
ตะมอน เจ้าใส่เสือคือบ่ไปถอนกา
โอ้กับไปด้ามาเจ้าข่อยแห้งแล้ว
บอกไปอีกค่ะแม่
ไปอีก
คนที่หุ่มแล้วก็ไปหุ่มใต้เขาก็หันให้นั่น ไปใส่เสืองามมาเลย
ลงทุนซื้อเสือได้แม่
เสือต้อง
ทั้งหมวกทั้งหางลงทุนทุกอย่างทั้งถุงเท้าอีกได้แม่
แล้วก่อนจะให้จะไปเอาที่ไปใส่เสือตัวนี้แล้วนี่ไปหันน่ะเขา
ไป ลงไปซี่เข็มแล้วว่าพี่ไปได้เบิ่งข่อยจักนี่
บอก
เขาว่าในเบิ้ง
เบิ่งก่อน
มาเล่นเขา
ยังละเบิ้ง ทำไมแต่น้ำสารทำงานกันยังละเบิ้ง ข่อยเฮ็ดกันแนวนี้ล่ะซุมื้อ
เขาล่างไปฟังกูเด้
ได้แม่ไปเฮือนเด้อมื้อแลง
ไปบ่ไป
รถบ่เป็น
บ่ไป อย่าลืมนะฮะทีพีเขา
เป็นธุระบ่อีพ่อเปา โอ้งานด่วน
งานด่วน
งานด่วนนี่หยังพ่อ
ไปเอาขนมมา
รับออเดอร์อยู่
วางงานด่วน
มา
มีออเดอร์อยู่บ่ เพิ่มนะ เดี๋ยวจะเช้าคุณแหละ เจ้าวานจะไปถามเขา ว่าอะไรล่ำมันสามคนมันวันนี้ โอ้ยเอาใจมาให้เจ้ายืม
ยิงหน่อยโพด
เลขบัญชีมาเลขบัญชีมา
ยิงหน่อยโพดนะโพดนะ
ที่ว่าสิไปจ่ายคนเก็บบ้านให้คิด สมรถกับของให้20,000ไปพ่อ
เสียน้อยเสียมาก เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย
ตัดนาเดี๋ยว
โอ้ยอีแม่ก็เอาไว้นะของเสือผ้าเจ้าแล้ว
ไป
ทั้งวันแล้ววันนี้ไปแม่
ไปไหนแม่
ตำหน้าน่ะ
ยังไม่ได้ไปเลยแม่
โอ้ยไปแม่เขาที่หุ่มแล้วนั่น
คะ
เอาคนละหน้าที่ดิ
โอ้ยจะได้หลายปันได้มันมีหลายเสือก
100
ก็มีเดี๋ยวร้อยเดียวก็บ่ได้หลายนะ ทำร่างลงมาลงเขาเพิ่งพูดมาแล้ว
อันล่ำนะเขาก็จะล่ำทำเสียงมันน่าเดือดร้อน
ยายบัว ยายบัวรู้ไหมว่าไว้พูดตรงนี้บัวไปไหนเนี่ย
เจ้าต้องลองแรงๆมา
สมอนอยู่คนเดียว
แกก็ทำนาอยู่ไงอยู่
จะให้เก็บทูบดีๆเวลาทูบเปียก
เหลืองแล้ว
เหลืองคือเก่าค่ะกลับไปทางหลวงแบบเร็ว
น้องโอมีไหนอะใครมีไม้ขีดไฟอะขอยืมไม้ขีดไฟไม้ขีดไฟมีไหนอะนี่มีไหม
หาทำไมไม่ขีดไฟ
มีแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน
จันหอม
อ๋อ
เขาใต้อยู่แต่น้องกดนั่นไปพวกสลานสลานอยู่ไฟ
ไฟไม่มี
เปิดต้องระบอนตัวนั่นน่ะตะกี้นะ จะเปิดอยู่ตะกี้
เปิดแล้วค่ะพ่อจิมบอกมาหานี่
บอกให้ไปใส่ให้พาจ้ะ พ่อกินมันจะระเบิดบอกตะกี้
เออ อันมีไหนไม้ขีดไฟ ทูบให้ยูบัวดูว่าอย่าให้มันเปียก
ต้องถามแม่บุญถินป้าที่บ้านไม่รู้
ก็นั้นน่ะ ที่ซื้อมาไว้นี่ไว้ไหน
เขาเอาไปเป็นคนละอันอันหมด
โอ้ยเอาไปเอาไว้ดังไฟนี่รู้ เอ้ยน้องโอมีไหน ขอยืมไม้ขีดไฟ
ประกาศแย่แบบเอาฝาขั้นฝาบ่
โอ้ตำรวจจะติดสติ๊กเกอร์
เรามีไม้ขีดไฟไหม รู้แม่ขอยืมไม้ขีดไฟไปให้พ่อจิม
พอดีค่ะมันจะไปเนาะวันนี้ คนบอก เป็นตำรวจเขาเปิด
มาหาลุงพลบอก
ด้วย
พ่อ
ครับ
เดี๋ยว
โอ้ยเฮ็ดตามคนเนาะ
ผมไม่ได้นอนไม่ได้นั่นนะ
บ่เริ่มก่อสร้างเพิ่นไปธุระ
แต่ว่าบ่ได้มาหนีหมด ใส่ละลุงนี่
นี่ครับ
แม่มาอยู่บ่มาลักออก
ได้รถง่ายอยู่บ่
ไหน
ได้รถอยู่บ่รถผู้ใด
บ่บัดเด้
อ๋อ มือมาซ้ำมันแล้ว อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย อันมึงข่อยบ่มากก็ที่บอกบ่หู
บ่ฮู้จังได๋ก็บ่แล้วคันเจ้าบ่ดำโดยเฉพาะเจ้า เพราะมันเจ้านี่จ้างก็บ่แล้ว เจ้าเป็นแซมเนาะมือหนึ่งเนาะ ผู้นั้นก็มาอย่างมู่น่ะผู้นั้นบ่มาบ่เฮ็ดเวียกน่ะ มานั่งอยู่แต่ปีนั่น
โอ้ย ถามมันละบ่มันดำได้จะโก
ได้จะโก
มันดำได้หลายโกเติบเด้อ
โอ้สิบ่หลายก็ข่อยอยู่บ่ ข่อยดำได้บาง3กรัมนี่แหละ
โอ้อาซ้ำเดียวจ้ะมันใส่ซ้ำเดียวกับน้องพ่อย
บ่ลองเบิ่งซื่อ โอ้ถ้าไม่เสร็จก็จะไม่อนุญาตให้กลับนะครับ
แล้วแต่มุมมองอีกละ
แล้วแต่ที่ไว้
กกอกนะครับผม
เก้าอี้เด้
ห้ามกลับนะครับผมใครกลับ
โน่โน่ โทรมาสัมภาษณ์อีแม่
เอา ย่างไปเพื่อเราคนเนาะ
เจ้าเสียไว้ให้คอนเทนต์อยู่บนหน้าสองไห้น่ะ
เป็นยัง
มาจุกคอยกินเมื่อ
เป็นยังไง
นี่แล้วกันคันว่าลูกบอกว่าเอาไว้มันคอยให้คอนเทนต์แต่ละแม่สีเมื่อ
ว่าทำมาแล้วมาใส่เมื่อ ลองมาแล้ว
นึกว่าอยากจะเอาไว้คอนเทนต์แล้วแม่สีเมื่อวันนี้
ช่วงนี้หนังปั้นแล้วก็ดำมันแล้วตัว
ถ้าจมกับจีมือจึงเมื่อ
หมดประจงแล้ว
จังสั่นจะค้างไว้นี่
มันกับคันก็แล้วก็บ่ให้เมื่ออีก มือเอาได้ทุกเจ้าน่ะ ไม่เสร็จห้ามกลับ
ก็จะให้นั่งล่ำร้ายนั่งล่ำกลายเป็นนั่งดำนั่งหอนมาแล้ว
เออนี่ละดำก็ทำนี่ละ
เออก็เข้าใจ เห็นอยู่หันหลัง
เออนั่นละนั่นละนี่โลด
เดี๋ยวพอติดต่อกันล่ำกับพวกเจ้านี่
มันยามเกี่ยวกันไงมันยามเกี่ยวกับสีซุ้มเจ้านี่ละ บอกมันยามเกี่ยวกับสีซุ้มเจ้า สี เกี่ยวกับซุ้มเจ้า สีกับซุ้มเจ้า ขนกับซุ้มเจ้าแบกสอบกับซุ้มเจ้า แม่ซุ้มข่อยสิเป็นคนเบิ่ง
นี่จะเอามาปลูกนะ
แม่ แบก คนที่เบิ่งแล้วข่อยก็สิกิน
ตาไปสิเรื่องเอ้ยเสื้อผ้าเฮา
ก็ธรรมชาติแล้วของเขาหาเอาก็ได้แล้วเอาไปใส่ไว้หลายก็บ่ได้ เป็นอย่าง เรื่องผูกนางรำก็เดินขึ้นมาหลังจากตอนนี้
อาบน้ำเลยบอก
ไม่ได้แล้วเพราะมันไม่แต่ลำนี้ ตัวจะโหลดคลิปก็เที่ยงแหละ ภาษา เดี๋ยวสุภาพก็ยังมีได้หมดตักต้องซื้อที่ตาก
เก่งแค่นี้นะคะลูกบอกว่าหน้าไม่เสร็จ
ไม่ให้กลับ นางรำไม่ให้กลับ ว่าฟ้าคนตกอยู่กอก จ้าเดี๋ยวให้ลุงเสร็จแล้วก็เราก็รีบไปกลับของเราพรุ่งนี้ค่อยกลับเนาะ ให้มันเหลือหน่อยที่สุด
แล้วก็ใจเพื่อนใจตัวใจเขาใจเรา ใจเพื่อนใจตัวใจเขาใจเราก็ไม่แตกต่างกัน ผม
ยางไปใส่สัมภาษณ์
นอกเหนือจากนี้ แม้แต่บางสิ่งบางอย่างเรื่อง
เมื่อวานเนี่ยใครเห็นพ่อแหวกแม่อยู่บอก
มากมาย
สัมภาษณ์
ขาวนั่น
สัมภาษณ์นางดำโลกาในจังหวัดเพิ่นนี่ 10ก็ได้หน่อย ปกติต้อง 200-300นะถึงจะผ่าน
มันจะไปแล้ว
ไป เมื่อมืออื่นป่ะ
เอามาแล้ว
เมื่อมืออื่นนะคันบ่แล้ว
ใช้บ้านนู้นมาไปที่ด้วยนะบอก
หิวข้าวจังเลย มีอะไรกินบ้างเนาะ
นางลำแล้วก็เป็นนางดำ
ไม่เสร็จไม่ให้กลับจริงๆอะไร
อ๋อผมชาร์จแบตไว้ตรงนู้นครับ ผมชาร์จแบตไว้อยู่
งานมือ
กินได้หมดแหละ
ครับ ซอยกันก่อน เริ่มแล้วคนเริ่มมาแล้ว ว่าทางใดเราเริ่ม มื่นกันบ่มื่นกันยังบ่แล้วกัน จังนี้กัน บ่นักหนาดอกเดี๋ยวกันลุยเอง
แม่จีลุยสะดอก โจ้ยกมือแล้ว
ให้เรือจะ ก่อนให้เด้อ บ่แล้วมันดำพุงเลย บ่มันนั่น บ่ได้พุงมาในดอกมันก็เปียกอยู่ โอ้ยเหนียวอีหลี
ถ้ามันเปียกเอากระดาษได้อยู่แล้ว
มันบ่แม่นว่าผงเลยนะมันก็
มันเป็นตรงที่ลงใด
แม่น
นั่นละห้าวไหนไปฟังข้างหน้า
บ่แข็งดอก
เพราะว่าเห็นไม่ได้กล้าค่ะไม่ได้อันบัก
แหม มือหนึ่งนี่ต้องไปดำนาแล้วมือหนึ่ง
อะไรกันนั้นได้ปูลงกาเลย
มือนี้ โอ้ยมือนี้ตลาดวันเสาร์มือนี้ตลาดคลองผมมานอน เลยอะ ตลาดนัดคลองผมเนาะ มานอนกันออกไปนี่กันเลี้ยวขวากันไป มานอน
ไก่เติบ
20 กว่าโล แอนปตท คือ ตอนตลาดนัดใหญ่อยู่ วันอาทิตย์ วันอาทิตย์
แล้วแม่ข้างข้องผมแล้วเมื่อบ้านก็กอสิตีแหละ อยู่ไส
มื้อนี้วันเสาร์ มีบอกเรือวันนี้มีเนาะ วันนี้ก็มี
มาจากมะม่วงแล้ว
ร้านกูบอกไปอยู่ไสมา
กินข้าวนะข้าวเลย
อ้าวฟ้าปานอาบคนหนึ่งว่าสิอาบในห้องน้ำก็มีอยู่
ดูยืมไปแท็กนะดู
โอ้ย แล้วอย่างนี้หอมมาไปล่ะ หอมมาไปให้ โอ้ย โอ้ย โอ้ย
คอมเมนต์ลุงพันธุ์นายอุทัยมา
วางสั่นเหรอ วางเพิ่นสิลงมานี่ตัว
มาแล้วบ่ไอ้
อืม นี่
เอา
ฮะเบิ่งดูนี่ให้หน่อยนะดูให้หน่อยได้ไหมมาที่
ใส่หมวกเดี๋ยว
เมื่อกี้กันยางมาทักกันอยู่ เอ้าจำไม่ได้ใช้ยาหอมมาไปหน่อย
มาแล้ว
เอ้า เมื่อกี้ก็เดินมาทีหนึ่งผมจำไม่ได้
เอาไอ้นี่มาแจกเราไม่มีเงินเยอะแม่เอาแต่ตะกร้ามาด้วย
ต้อนรับนะครับท่านทนาย
ก็ไม่บอกด้วยเลย
พ่อยืนมายืนบอก บ่จื้อได้ เพิ่นยางมานี่ก็ยืนคุยกันได้อยู่กับไปว่าตำรวจ
ครับผม
ซื้อมานะ ซื้อมาสีแดงคือคอนซี่นะ
ปกติเราจะเห็นท่านใส่แว่นใช่ไหมคะ วันนี้เพิ่นเปิดแว่นนะคะ
บอกแม่เลย
ใส่หมวกใครจำได้ว่าใส่แว่น
จ่าเอ็ม
ไม่ถอดหมวก
ลองดูลอง สมราคาดู อร่อยสมราคาไหม
ไม่ผมเห็นป้ายพรรคการเมือง
เมื่อกี้เพิ่นมาหา
ป้ายพรรคการเมืองอยู่หน้ารถ
พ่อมึงเมาเกี่ยว
ยังไงครับเล่นการเมืองเหรอ
อร่อย
ขอบคุณขอบคุณ
อร่อยครับ
อร่อยมาก
เรามาปลูกไว้สองต้นทีนี้พวกเราจะได้กินประมาณ3
อร่อยอร่อยนะครับ
น้องโอ้ใช่ไหมเนี่ย
ครับ
อ๋อน้องโอ้ต้นนะครับคลิปน้องโอ้
แม่กำลัง
หล่อ
แพงกว่าเหรอ
ไม่เหมือนกันหรอคะ
อึ้งกันตามกันนะครับ YouTube นะครับ
งานมารอบแรกมันบอกจักว่าผู้ใด
แล้วปลูกไว้แถวนี้ได้ไหมเม็ดเนี่ย
นายอุทัยนะครับผมตัวจริงเสียงจริงวันนี้
เต็มจอเลยมาทักกันครั้งแรกผมบอกจักว่าไป ยืนเปล่านั่งโดนอ่ะ
ว่าเขาสุดท้ายกับว่ากล้าท้ายนะ วันนั้นไปขออนุญาต
ไม่ต้องขอหรอกเจ้า
ไม่จะมาทีแรกไง
ผมว่ามันฝาดสีแดงป่ะสีแดงมันฝาดเดี๋ยวมันอร่อยกว่า
เขาบอกว่าเป็นแฟกเป็นแฟกแม่ก็รู้แล้วเป็นไป
แต่เราบอกว่าเอาเลยก็เราไม่ได้ไงเราก็ซื้อมาฝากลองดูส่วนต้นที่จะเอามาให้ปลูกนี่ให้ลุงที่
มันกำลังโหลดอยู่มันรับไม่ได้ มันโหลดรับมันจะตัดเลยรู้อยู่มันตรงเนี้ย
มันจะเป็นสีแดงต้นหนึ่งแล้วสีเหลืองต้นหนึ่ง อยู่ในรถ เวลาเรา
ใจเราไม่เข้าใจแล้วว่ามันไม่ใช่
ก็
ยูทูบเราไม่ต้องพูดนะครับกินอย่างเดียว
แม่รู้แล้วเนี่ยแม่รอวันนี้
เอาสีชมพูมาสิ
มาด้วยเหรอ
สีชมพูนะพี่ชัย
เรียกพี่บัตรมาหน่อยเรียกพี่บัตรมาทัก
สีชมพูนะแม่
โอเคไปมีอะไรตีกับ
นี่นี่พี่เพชรอยู่นี่
เอาอย่างไรแล้ว
ก็เลยโทรไปถาม
อร่อยกว่า
เออ ก็เลย
แต่ทีนี้กิโลละ400
เออแม่ก็รู้แล้วไม่ใช่
ทีนี้ยังไม่สุกต้องมาให้ลองดูว่า
โอ้ยจับหลานหลาน
ต้นนี้เราแต่ก่อนก็จะมา
เอาต้นไหนต้นมามอบไหม
ไม่ได้เอา
ไป
ดีดี
เจ้าไปเอาที่สวนไม่ได้ไหม ไปเอาต้น
อยู่ในรถ
ท้ายรถแก
อยู่ในรถท้ายรถ
เอามาวางไว้ทำพิธีมอบรับแล้วก็
จริงเลยครับ
ตัวนี้จะอร่อยมาก
พ่อผู้ใหญ่ก็ได้
สามวันชอบมาก
คุณลุงจิ๋วรับเลย
ไม่ได้เนี่ยมันเป็นได้ต้นละ2,600มันได้5 กิโลมันก็ได้ใช่ไหมแต่ต้นนี้มันออก100 กิโล ไปซื้อมันเป็น100 กิโลไม่ถึงเขาขายต้นแยกหน่อยผมอยู่ผมสั่งไว้อยู่ต้นละหมื่นก็สั่งไว้อยู่ก็ได้ต้นอะไร
พี่ทนายปลูกต้นครับ
ผมมันเป็นพันกินเยอะ
กินไปแล้วหมดแล้วอร่อยไหม
แล้วขนลง ทางแดนมา
เดี๋ยวทีมงานทนายใครพาไปดู
มันมีหลายพัน พัน
อย่ามานั่ง
เสียนะ
ตัวนี้แพงกว่าแล้วก็